ลุ่นลุนล oh. oh. ุนน้ำกันพี่น้องเอ้ย้วโพดยัปาดเถอะปาดเออปาสาสิกินวันนี้พี่น้องเต็มคับเต็มดิปาดโอ้เค่องโวยด้มันเจ็บป่ะเออคยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อพี่น้องสุขสุขคนพี่น้อง คิงสวัสดีป่าลูกเลสวัสดีป่าลูกวันนี้พวกเราข้าวข้ชิมาเอาปลาอยู่น้องเนาะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้หนามันบกปลาเว้ยเด่ะโมโหว่ายั่งงอยยั่งร้ายเนาะพี่น้องโมโหว่ามีหรือบ่น้มกบกตรงแห้งอีดิพี่น้องเดี๋ยวข้าวชิมาเอาขึ้นไปกินเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราเบิรงมาส้มกันมาเหาลายๆซำไรพี่น้องไปอุ้ยไม่เย็นแท้เดี๋ยวก็ดื่อนแช่งงาไหม่ของคนพี่น้องเลยเ็ดที่บ้านเฮเนาะ Đi hơi mà. đông <laughs> ờ, cả đã Tiên cả Tiên cả đã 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 Tiên đã มัเน,เนเป็นยังไงตัวปีกเป็นสีดำๆนนแหละเป็นยังคือหยาดมันหยามันแห้งเกินมันสะดูดเลือดเจิบเปล่าเมย์ขยายกันเลยวเมยดูดเลือดให้มันเบิ้มไม่ได้เลยไม่ได้ปีกดนดดูดเลือดจ้น ก็ให้ดูเดือมันเอาเวลาลมก็่มีเรืออีรามาแต่ใส่ดิมาแต่ดูเสื้อใส่ปิ่นหนามเบาๆดีดีดู้มาแต่ใส่กับชุดตะเกียร์ไงมาทันดับทอดเนาะเบขว่ไปหาเพื่อนมาแต่งเขียนพี่น้องก็มานองปลาเลย อืมมีจีดีอยู่เฮ้ยอืมเว้เขาสอดกินเบื่อเรามาจักฮึพอได้มาตึกมาดินเต้าแต่ดนๆแต่ลูกหน้ากับได้มาไก่มาล่อดลวยพ่อมาเด็นหน้าพอเด็นหน้าน้าไปแม่ไปเด็นนะพ่อ

Tiểu phong với sai đúng không. Oh, à, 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 Ti nhau mà hít. Quá chị nha để phân tích. Móng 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 ô móng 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 lại móng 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 đặt tô móng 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 ไปกินอี่เอาจะเอาให้โปกไปดูมัมสิไปเฮ้ยมันดินเลยมันดิ้น้ะไปมาดูมันดาราื้ออะไรเด้อชื่อเอียงเว้นแม่บอกว่าเบิ่งฟลามันสิเต็ดหนุงขื้นเด้อ อยากเป็นคนเตรียมเอาปลาเรื่อพอสิบนบาทนะได้ไหมอ้จากดีเฮยลุดลุดลุดน้ำกันไหลายดีม oh, oh no. ัน oh, <laughs> ยังกันละ <laughs> lại đi <màn> à. <laughs> màn mà ăn mình mà ăn cả bà ở đây đây vẫn tiền còn mẹ thôi tập nào bỏ bài giăng áo đây con đội

thơ bà ừ. ừ, điện nhảy <laughs> A phải nhang ông bà nha ông bà say nó bà nhang nhang. Quantu khúc? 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 ปลาเตอร์มิดเตาเอาขื่นบ่ตัวใหญ่เลยบ่พอได้เอาเออตึกกระไดย่ามไดเห็นได้คูบาลาตอนนี้มันหักบ่ได้กินมันมันงามันใหญ่เอะมันแบบโมมีปลาเงี่ยงบ่เฮ้ยโมมีปลาเงี่ยงได้เนาะ นี่จะปลาอะไระเนาะคือดาวเ้ยปลาปลาป่า <laughs> ปลา,า,ปาอะไรนะเจ๊เฮ็ดเจ๊เฮ็ดช่วยน,น,นักเขียนดูสิเปียกเอ้าพี่เหรอปลาอ่ารก,กัน

ฟาเออฟาทำสิก uh, ินวันนี้พี่องเต็มคักเต็มดีอีดาไปน้อขู่นึกทีอขู่เอาขึ้นวันนี้โดนั่งอย่ะเออพ่อปะพ่อลายลายมันสีบ้สดมันสีบ้แซ่บแบ่งอีพอนะเบอร์หนุ่ขอปดไอพ่อล่างก่อนุ đây đây mất gì bay nhá Oh, con này đang kìm tung, đang kìm tung off. Nè, nhấc cái, chạy độ, đồ Mưa cả lạng ao đồ Mẹ, nhảy với là đi nó, ơi. Thôi thôi thôi. Hau đi đồn. Ba đi chắc Ba đi มาปล่อยดูข้าใหญ่ดูต้น่อยป่ออยู่บ่มันมีต้นหน่อยเอยีต้นให่ออโอ้ปลาอก็มีอีเดปลาออีเดออปล่อยมันเนะปล่อยมันโดดปลาบาก็น่กปล่อยปลต้นน่อย่ปล่อยกปล่อยกะปล่อยตายครดูเอาแคนคืนนึ่งแคนคืนปลามันบวกถึงมากินเยอเห็น่อือ มันมีปา่าคีดว่าปานิดมมีแต่บ้านห้า,า,าก็บ่อยจะเกิ่อนด้ปนนิดนะส่วนมา<ะ>ขนาดแต่ปาปากคิดว่าเบิดได,ด้วอนดเนปีเป็นปีแล้วนีอ่เออบาเรือราา่องปีนะคะก็สีหาสี่ปีมันใส่โดยเจ๊เต้ฮะเจ๊้เจ๊เต้อ้ยมีแต่ขีดตมอาบน้ำในเรื่องปงงเหี้ยนั่น Cũng cụ gì hát này. Bán cho rằng mỹ tùng nha, bây giờ nó phải băng bán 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 ôi nhìn bán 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 nó bán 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 ยังในขวเขาโอ้กี่ปีกคอยจมอยากกินปลานะคะไอโดนเพิก็เลยมาตืกไข่อะไรอันนี้ ตัวเลย้าวด้หกเจ็ดแปดเกาพดิซิโตซิโตเด้ป่ออิโตเกาขึ้นโดดเราให้ฟอกน้ำั้ยังน้ำอ่ะเจวมาได้ยากก่อยฝนตกมีหนาอีกซื้มาป้ออีกนยไดกิน อ่ะปลาเน็ตโนอาปล่อยวันนี้เนาะเขามันจะกินเสียแล้วอืมแต่ปลาเพื่อนน่านใหญ่เนาะปลาอันนี้เ่าต้องเอามาปล่อยหรอกตัวเงาๆนี่เป็นตะกาางลายปะปลาเยกเกาะปลาสบายแยงเยอะย่างไรอยู่พี่น้องอันปลาบ้านบาทเดียวกินต้มเปูเอาเห่ร้องขึ้นเลยจะเซลกิ้วเหอะลงอง เขาสิมาละก้าเนาะเขาเห็นเถะอข้ากบวานเด้มันเงียบเขาคิดบนชิบมมีปลามาเอาปลาอีกวานี่เนียมันแดดกบพี่น้องจังเบิงนี่พี่น้องปลาเขาเนาะอ้ปลานี่งใหญ่สมพวนเด้อจ้ะปลาใหแห้งใหญ่เะไรนี่เห้ยมันฉีดเ่มันฉีดหี่ยเรื่อยๆกเาไปเห็ดวาฉีดเ็ดะไกินเล ปนิดนี่เกือบเลยเออชองโตโลปลาแล้วโตโลปลากับันยตรวละสชาติลายพันผุ้ยน้ป้าป้าเนอเลสิเรเื่องนกิาขูตาตาโอสิจนเกินขู่าซัมจะกินขอกระชิเอื้อไปได้ขอซื้อพักมาไปตลาดก็ได้ไปมานานพี่น้องอะ

เลยสามแล้วเนอะงบนอีกตัวไทยไทยไก่กันเลย่สามสามอะไรหรอไรอีวะอือส่วนที่ห่มเนาะ นนีปลาัน,นีเงียุกลังจับล่ะไปเลย,ย <c oughs> มันสดมันสดอันนี้ดิสดเถอะน,นี่อันเกืออไปน้องก่ยังลาอยู่คิดอะไยป่า

อย่างไรอยู่เนาะจะมาปล่อยเอาจักจักกันนั้นโตเป็นปลาดิโดหนึ่งเฮ้ยโดหน่งรเลยเฮ้ยมาโม้อลกันหนุ ไ่เท่นั้นแหละได้ปลามันหมักอยู่โอ้ยน้ำเคิงมันผุ่งใส่เมื่อเมื่อบบดนี้ของกินเต็มไหมเต็มเมือเมื่อหยุบลงเลยแม่ลงจนวักขึงไปจาะหัวปล่อยมันงามจน้อยห้ายกินเพื่อนแถวทงเบิร์ตบัดให้าจิเอามันมา เี่ยมคมเนี่ยมป้าเลยบเดือเกลือพราท่านถือมาอยู่นี่กระจบมเด็คมาเกลือมันด็นเกือแต่รุ่นเ่ยนะเป็นเดือนเลยขึ้นก่อนนะค่ะปอ๊อคิงเป็นแนคนครับปอ๊อคิงรเปียกเอเปียกได้หนังน้ำอ 太用力了。哦，吓我！我这都填满。 เจ็บปะเออคุยเจ็บได้ปะปลาเนี้ยอันดังมันเออเอยเอยปลาถ้าเราเคยกินปลาเนี้ยจะเถื่อเดี๋ยวมันฉี่เอือบเนาะปลาโน่นจันกางคือชีได้ตัวใหญ่บะอีดิปลาโน่นจันใหญ่บาอีมนเนี่ยชื่อบางบางอันนี้นะตัวนี้ตัวใหญ่พอดีอ่งอยู่เลย ปลานิดนึงนี่มา2ปีบัดนี้นี่กับปลาสว่านี่2ปีแล้วได้ซําเน่ยบ่ได้เกลือเนาะนะอ่าตกีโอ้ยัก็บ่ใ่บ่เฮ้ยใ่บ่ตัวใหญ่ด้หัวหาซื้อมาแตงพี่น้องมันบ่ได้เกลือปล่อยมันธรรมชาติเนาะมันใหญ่ซอะก็สิประมาณนี้พี่น้อง เด็ดคลิปๆไปเพื่อนคนน,น,น,นี้น้องเว้อย่างแบบพ่อจะกินนี่แหละแล้วน้ำพ้นตกล้องใหม่กระชีสื้อมาปล่อยอีกพี่น้องเว้ซื้อมาขินแบบน้องโมลี่คำไหนค้ายนพี่น้องไว้อย่างแบบพ่อจะกินพ่อจะมามีปลาแน่นอนเรามาเลี้ยงปลาตัวใหญ่ซ่านโตไป่พีน้องโอกันกันี่พี่หน้า